อยากบอกว่าฉันเป็นคนที่มาก่อนแต่วันนี้ เป็นตัวจริง
วันนี้แหละครับ คนถ่ายคลิปบอกว่าเห็นคนชื่อคุณโยติกาเนี่ยโดนเด็กแกล้ง ก็เลยถ่ายคลิปลงเฟซเพื่อตามหาญาตินะครับ
แล้วเราตามหาคุณโยติกาได้จากตรงไหนก่อนนะคะ
เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เดี๋ยวพี่รี่เนี่ยจะไปถามเจ้าอาวาสว่านางโยติกาเนี่ยชอบไปสิงสถิตอยู่ที่มุมไหน
มินนะคะคิดถูกจริงค่ะที่ให้พี่ลี่ช่วยพี่ลี่นี่ฉลาดฉลาดค่ะ
คนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ รอกันอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวปลายไปกับคุณลี่ดีกว่าค่ะ
ไม่ได้นะคะ คุณปลาย เกิดนางโยติกาจำหน้าคุณปลายได้อุ้ยหนีเตลิดเปิดเปิงขึ้นมาแย่เลยนะคะ
แต่ว่าดูจากในคลิปเนี่ยนะคะ โยติกาเนี่ยดูไม่มีสติเท่าไหร่ ปลายว่าน่าจะจำปลายไม่ได้หรอกค่ะ
หรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวปลายไปเป็นเพื่อนคุณลี่ดีกว่า
ค่ะ
อาตมาดีใจ ที่พวกโยมตามหาจนเจอ ญาติของโยมเนี่ย น่าเวทนามากเลย
อ๋อ คือ โยติกาเขาเข้าใจผิดกับญาติๆนะคะหลวงพ่อเขาก็เลยหนีมาค่ะ
อ้าว หายไปไหนล่ะเมื่อกี้ยังนั่งอยู่ตรงนี้เลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราสองคนเดินตามหาเองก็ได้ค่ะ ยังไงต้องขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆเลยนะคะ
เจริญพรโยม
คุณรี่ขา โกหกพระเนี่ยมันบาปนะคะ เราสองคนไม่ได้เป็นญาตินางโยติกา
เขาเรียกว่าโกหกสีขาวค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ค่ะ เราจะหาคุณโยติกาจากตรงไหนดีล่ะคะเนี่ย นางโยติกานี่ค่ะคุณลี่ นางโยติกาหรือเปล่า เว้ย
เอ้า เห็นไหมบอกแล้วว่ามันจำคุณปลายได้อะ
เลิกว่าไปแล้วตามไปดีไหมคะ ไปค่ะคุณลี่ค่ะเร็วๆ นี่หยุดนะนางโยติกา นี่หยุดนะนางโยติกาหยุดนะหยุด โอ๊ยหยุดหยุดนะหยุดหยุดหยุดแล้วค่ะโอ๊ย นี่ หยุดนะนางโยติกา คนไป ขอโทษค่ะคุณลี่ค่ะ หยุดนะ นางโยติกาหยุดฉันบอกให้หยุดไงโยติกาหยุดนะ หยุดนะนางโยติกา หยุด น่าตบให้มดลูกเคลื่อนแก้แค้นให้น้องม่อนจริงๆเลยนะคะ
คุณรี่ค่ะคนละฉาดไหมคะก่อนที่คุณวิเชียรจะขึ้นมา
เริ่มเลยไหมคะ
มาค่ะ
โอ้ยนี่พี่คะไม่เอาค่ะ
โอ้ย
โย ผมไม่มีวันอภัยในสิ่งที่คุณทำไว้กับลูกผมนะ คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณจะต้องติดคุกคุณถึงได้หนีเนี่ย คุณเข้าใจที่ผมพูดไหมเนี่ย คุณไม่อยากติดคุกใช่ไหม ผมจะหาทนายเก่งๆมาสู้คดีให้คุณ แต่ผมมีข้อแม้นะ คุณจะต้องถอนแจ้งความเมียผม
ดูมันจ้องหน้าฉันสิคะ มันไม่ช่วยฉันหรอก
ว่าไงโย คุณจะถอนแจ้งความ หรือจะยอมติดคุก
หลวงพ่อบอกว่าโยติกาเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้าบางวันก็พูดจารู้เรื่องบางวันก็เหม่อลอยไม่พูดไม่จากับใครค่ะ
ตอนนั่งรถมาเขาโวยวายอย่างเดียวเลยค่ะว่าเขาจะหนีอยู่ๆก็ร้องไห้ เหมือนคนบ้าเลยค่ะคุณพ่อ
โยน่ะเขาเป็นโรคซึมเศร้า ไม่ได้กินยามาเป็นเดือนแล้ว อาการก็เลยหนักแบบนี้ คุณปลายคุณช่วยไปที่อพาร์ตเมนต์ของโยติกานะแล้วเอายาของโยมาให้ผมที
คุณวิเชียรค่ะจะให้มันกินยาทำไมคะปล่อยให้มันเป็นบ้าไปเลยค่ะ
โยติกาไม่สมควรต้องกลายเป็นคนบ้า โยติกาสมควรต้องติดคุก
แต่ฉันอยากให้มันเป็นบ้าแล้วก็อยากให้มันติดคุก
ไม่เอา
ขอบใจมากนะอาร์ต ที่ช่วยตามจับโยติกามาให้
มินเป็นเพื่อนผมเพื่อนขอให้ช่วยผมก็ต้องช่วยครับ
แล้วเรื่อง ที่โยติกามาอยู่ที่บ้านนี้นะ ห้ามบอกให้ใครรู้เด็ดขาดนะ
ได้ครับ
อย่าคิดนะว่าที่เธอช่วยครอบครัวของฉันแล้วฉันจะดีด้วยเนี่ย ฉันไม่ชอบครอบครัวของเธอ
ไปหา มินไปส่ง
ผมกลับก่อนนะครับ
มันขอยาแก้ปวดหน่อยค่ะ
คุณม่อนเพิ่งกินไปนะครับ
ปวดมากเลยค่ะ เหมือนข้างในถูกบีบ
ถ้าอย่างนั้นผมเรียกพยาบาลให้นะครับ
คุณเมียคะ ถ้ามันตาย
คุณม่อนครับ อย่าพูดแบบนี้สิครับ คุณม่อนต้องไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปตามพยาบาลเองดีกว่า
คุณพี่อย่าทิ้งมัน
ห้องคุณกดปุ่มเรียกใช่ไหมคะ
อ๋อครับภรรยาผมปวดท้องมากครับ
ค่ะเดี๋ยวไปตามคุณหมอให้ค่ะ
คุณม่อนอดทนหน่อยนะครับคุณหมอกำลังมา อดทนไว้นะครับ
คุณคะเชิญรอด้านนอกก่อนค่ะ เชิญเลยค่ะ
ว่าฉันเป็นคนที่มาก่อนแต่ในวันนี้ฉันสำคัญกว่าและไม่มีทางไม่มีทางยอมให้
มดลูกอักเสบมากเลยนะครับทำให้คนไข้ปวดท้องอย่างรุนแรง ถึงตรงนี้เนี่ยยาก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับ ก็เหลืออีกวิธีเดียว ต้องตัดมดลูกทิ้ง
ไม่นะคะ มันไม่ตัด
คุณหมอครับ แล้วยังมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
เลือดไหลออกมาจากมดลูกจะทำให้หยุดเลือดได้ก็ต้องเอามดลูกออกแหละครับ
คุณพี่คะอย่าให้หมอตัดมดลูกมอนทิ้งเลยนะคะ
คุณม่อน แต่คุณม่อนจะปวดท้องมากนะครับ
ม่อนทนได้ค่ะม่อนไม่ตัด
หากปล่อยทิ้งไว้เนี่ยคนไข้จะเป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับ
ผัดกันเฝ้าผู้หญิงคนนี้เอาไว้ให้ดีนะอย่าให้เขาหนีไปได้นะ
ได้ค่ะคุณวิเชียร
นี่คุณ จะขังนางนี่ไว้นานแค่ไหนคะ
ก็จนกว่าโยเขาจะหายดี คุยกันรู้เรื่อง
ค่ะพี่พี พี่ม่อนเป็นยังไงบ้างคะ ฮะ
คนไข้ดมยาสลบอีกสักพักก็คงจะฟื้นนะครับ การผ่าตัดมีปัญหาพอสมควร หมอจำเป็นต้องผ่าตัดเอามดลูกออกนะครับ
อย่างนี้เยมอน ก็มีลูกไม่ได้สิคะหมอ
เพื่อรักษาชีวิตของคนไข้ หมอต้องเอาออกนะครับ
พี่ม่อนอยากมีลูกมากๆถ้าฟื้นขึ้นมา พี่ม่อนคงทำใจไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ
อิสรี อิสรีจะไปไหนอะ
อะไรเนี่ย
คุณอิสรีคะ
นี่มีใครมาเปลี่ยนรหัสตู้เซฟ
ไม่ทราบค่ะ คุณอิสรีคะ
อะไร
ผู้หญิงที่ขังไว้บนห้องพักแขกข้างบนหายไปค่ะ
แล้วดูทุกห้องหรือยัง
หาทุกห้องแล้วค่ะแต่ไม่เจอ
แล้วดูข้างนอกหรือยังอะ โยติกา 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 ใครก็ได้มาช่วยฉันทีเร็ว เร็วๆฉันอยู่สระว่ายน้ำเร็วๆน้อยนา เอาเก้าอี้มาไปหยิบเก้าอี้มาเร็วไป เร็วๆ นี่โยติกาช่วยฉันแล้วไปเอามีดมาเร็ว ไปฉันไป เร็ว เร็วเร็วไป โยติกา ไป ไปอยู่เฉยๆ
มาช่วยฉันทำไม ฉันอยากตาย ฉันจะไปหาลูก ลูกจ๋า
ถ้าคุณไม่กลับมาบ้าน ป่านนี้โยคงตายไปแล้ว
ที่จริง ฉันอยากให้โยติกาตาย แต่พอจะเห็นโยติกาตายขึ้นมาจริงๆฉันก็ทนอยู่ไม่ได้ มันก็ต้องช่วย มาคิดดูแล้วเนี่ย ที่ม่อนเขาต้องตัดมดลูกทิ้ง มันก็ไม่ใช่ความผิดของโยติกาหรอก มันเป็นเพราะว่าม่อนเขาไม่ยอมกินยาเอง ฉันเอาแต่โทษโยติกา
ที่คุณยังรู้สึกผิดเนี่ย ก็เพราะมันยังมีความดีอยู่ในตัวของคุณนะคุณอิสรี
ดีเหรอคะ คุณพูด เหมือนกับคุณไม่รู้ว่าฉันทำอะไรกับลูกคุณ
มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีทั้งความดีและความเลวอยู่ในตัว มันไม่มีใครหรอกที่เป็นสีดำสนิทหรือว่าเป็นสีขาวบริสุทธิ์ เราทุกคนเนี่ยก็ล้วนเป็นสีเทา คุณผม หรือแม้กระทั่งโยติกา
อยากบอกว่าฉันเป็นคนที่มาก่อนแต่วันนี้ฉันสำคัญกว่าและเธอก็รู้ว่าไม่มีทาง